เห็นน้องชายกูในกางเกง เงินกูก็ฟิปไปอยู่ในซิปกูชี่สร้อยกูก็วิบอย่างเงี้ยต้องซักดิพี่ไอ้โนโคเคนที่เป็นแต่เห็นนะซี่แต่งานผมงานเม็ดไม่มีเห็นที่นี่ แล้วเงินกูอยู่ในเซฟแล้วแม่งก็เฟี้ยวยัดโดไม่มีเคนมผมกูมีแต่มาร์ชเมลโล่
Follow me three star first
ปีนี้กูมาแล้วเขาเรียกทรงเอบาซ่อทดสอบว่ากูไม่โคตรเฟี้ยวอยากเห็นกระเจียวบาซ่อพวกกูใส่เทวินไม่ใช่ทรงเอยัดโดพวกกูใส่สะพายข้างไม่ใช่ทรงเอยัดโด
ขอบคุณค่ะ พี่โบโบขอบคุณค่ะ
พวกกูใส่ทองไม่ใช่ทรงเอยัดโดมึงจำชื่อกูบีโอกูเป็นแรปเปอร์ยัดโด ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ
Thank you.
แดกนมผงกูไม่เคยดมเค
<gasps> Wow,
ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอ
thank you.
ของที่มากู ไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
Okay, we for you. Three star, three star.
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรง เอ
Wow, thank you.
แดกนมผงกูไม่เคยดมเค ใส่เทวินกูไม่ใช่ทรงเอของที่มากูไม่ได้สั่งของแม่งมาเอง
Thank you. What's your name? What's your name? I can't understand Japanese. ชอบทรงนี้ทรงทรงหนูนี่คือทรงไหนเหรอ ทรงนี้นี่คือทรงไหนขอบคุณค่ะ Your name is Masa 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 hi oh hi hi everyone โอ้ยขึ้นท็อปสองเว้ยแก Thank you
ผมมันคอยชิลเติมพลังกันทุกเวลาผมไม่ค่อยจะรู้เวลาไม่ค่อยรู้เวลาเวลาพาเธอไปทะเลพาเธออยู่ที่พัทยาเธออยากให้พาไปดรีมเวิลด์แต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเธอไม่เอาอะไรเธอจะเอาแต่การจะลีแต่บอกว่าอยากมาฉันสักทีเธออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเธอจะเอาอะไรตอนนี้สาวผมก็ไม่มีเธอบอกว่าอยากสมองสักทีเธอบอกว่าอยากสมองสักทีผมมีเนื้อและผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อแผ่ผมนั้นกิน
Sexy thank you.